เรามีชีวิต
นิรันดร์
นิรันดร์ แต่เผอิญครับพระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกขึ้นมาให้เป็นเพื่อนกับพระองค์นะให้เป็นเพื่อนเลยนะครับให้เป็นเพื่อนเพราะพระองค์จะกางร่มให้เขาแต่ท้ายสุดมนุษย์คู่แรกคนนี้ดันไปเผลอทำบาปพอเผลอทำบาปปุ๊บสิ่งที่ไม่แก่ ไม่เจ็บและมีชีวิตนิรันดร์สูญสลายมลายสิ้นจากโลกใบนี้ครับ พอความบาปเข้ามาอะไรเริ่มตามมาด้วยครับ ปัญหาเริ่มตามเข้ามานะครับ จากวันนั้นเรื่อยมาเวลาผ่านมาเรื่อยมานะครับจากอดีตปัจจุบันปัญหาดังกล่าวถูกถาโถมเข้ามาบนโลกใบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับจากในอดีตก็มีปัญหาเรื่องสงคราม การฆ่าฟันครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งเพื่อนนะครับบางทีก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอดีตเป็นยังไงปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นปัญหามันไม่เคยหายไปครับมันไม่เคยหายไปเลยและคนที่อยู่บนโลกเนี่ยเมื่อปัญหาไม่หายคนก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นประชากรก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมันจึงกลายเป็นคำว่าปัญหาล้น โลก นะครับปัญหามันเยอะมากและถามจริงๆนะครับว่าเราตัวแค่นี้ เราก็เป็นมนุษย์เล็กๆคนหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับและปัญหามันเยอะอย่างเนี้ยถามว่าบางครั้งปัญหามันล้นเหนือบ่าเราแก้ไขปัญหาเองได้ไหมครับ มันไม่ได้มันต้องหาพึ่งใครสักคนที่เป็นความหวังใจของเราที่จะคอยแก้ไขปัญหาคนนั้นคือ พระเยซูนะครับ โลกมนุษย์ใบนี้นะครับ เราเผชิญทุกอย่างเพราะมันมีอุปสรรคนะครับมันมีอุปสรรคมากมายพี่น้องครับ มันมีพระคัมภีร์อยู่ตอนหนึ่งนะครับชื่อในพระคัมภีร์คือพระธรรม2โครินธ์บทที่4นะครับบทที่8ถึง10นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เขาบอกว่า เราถูกขนาบรอบข้างแต่ก็ไม่ถึงกับกระดิกไม่ไหวเราจนปัญญาแต่ก็ไม่ถึงกับหมดมานะเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเราถูกตีลงแล้วแต่ก็ไม่ถึงกับตายเราแบกความตายของพระเยซูไว้ที่กายเราเสมอเพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏอยู่ในกายเรา อันนี้คือความจริงครับ ในเมื่อมันมีความบาปเมื่อมีปัญหาแต่พระเยซูเป็นความหวังใจของเราเอเมนไหมครับ พี่น้องครับอดีตเป็นยังไงเนาะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เป็นยุค 4.0 ใช่ไหมเขาเรียกว่าไทยแลนด์จะต้องก้าวหน้าไปที่ 4.0 นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า 4. และ 1.0 คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ 2.0 ในรู้แต่ปัจจุบันเป็น 4.0 นะครับเมื่อวิทยาการเจริญมากขึ้นปัญหาดังกล่าวหมดไปไหมครับ ไม่หมดครับ แต่เพียงแค่ว่าปัญหาดังกล่าวมันทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อก่อนมีสงครามโลกครั้งที่1ใช่ไหมครับเขารบกันด้วยอะไรครับ มีดนะครับอย่างเก่งก็มีปืนและมีดาบปลายปืนใช่ไหมพอสงครามโลกครั้งที่2เกิดอะไรขึ้นครับเริ่มมีระเบิดปรมาณู แล้วถ้าเกิดมันเกิดสงครามโลกที่3ทวีความรุนแรงมันน่าจะเป็นสงครามนิวเคลียร์ที่เราปรารถนาเหลือเกินว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ปัญหาทุกอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้มันทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรามาแบ่งดูนะว่าปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเนี้ยมันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้าง ผมว่านะอันดับแรกน่าจะเป็นพวกปัญหาส่วนตัวใช่ไหมนะครับเราทุกคนย่อมมีปัญหาส่วนตัวหรือใครไม่เคยมีครับ มีไหมคุณปุ้ยมีไหมปัญหาส่วนตัวมีเนาะผมว่าผมก็มีนะบางทีผมก็ทะเลาะกับตัวเองนะครับ เอางี้เอาง่ายๆอ่ะผมว่าปัญหาส่วนตัวที่เกิดขึ้นนะผมว่าบางครั้งปัจจุบันเนี้ย ผมว่ามีน่าจะมีอยู่2เรื่องนะครับเงินกับคุณธรรม ถ้าให้พี่น้องเลือกนะลองคิดเล่นๆนะระหว่างเงินกับคุณธรรมพี่น้องเลือกอะไรครับ
ทำ
คุณธรรมใครเลือกคุณธรรมบ้างครับ ไม่เสียหายครับไม่เสียหายใครเลือกเงินคุณธรรมบ้างยกมือขึ้น โอ้เกือบครึ่งห้องแล้วพี่น้องพี่อ้อยก็คุณธรรมด้วยนะครับหยกด้วยเต้ด้วยนะครับน้องวิวพี่ชันฉายนะครับใครเลือกเงินบ้างครับ สองอย่าง
จำได้จำได้ สองอย่าง จำได้
เขาบอกว่าเราขาดอะไรมักจะยกอันนั้นครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นอันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนตัวหลายครั้งชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้ขาดคุณธรรมบางครั้งก็แสวงหาเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเกินไปใช่ไหมครับถัดมาครับผมว่าปัญหาบนโลกมนุษย์ใบนี้นะ น่าจะเกิดจากครอบครัวบ้างเป็นปัญหาครอบครัวบ้างใครแต่งงานแล้วบ้างครับ ไม่มีเอามีนะครับหลายคนก็แต่งงานแล้วใครเป็นโสดบ้างครับ เป็นโสดก็หลายคนนะครับ ก็ มีครอบครัวหนึ่งนะครับจะเล่าให้ฟังเนาะก็ผมก็รู้จักนะครับก็มีคู่สามีภรรยากันนะครับเขาก็มีปัญหาครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยนะครับมีอยู่วันหนึ่งภรรยากำลังซักเสื้อผ้าให้สามีนะครับกำลังจะซักเสื้อผ้าให้สามีก็ไปหยิบผ้าเสื้อผ้านั่นแหละจะหย่อนในเครื่องซักผ้าก็ไปเจอไอ้โน้ตใบหนึ่งอยู่ในกระเป๋าเสื้อสามีเขียนว่าแนนซี่ เป็นเรื่องครับ ภรรยาคนนี้ตามจิกสามีมากเนี่ยคุณ แนนซี่อะไรคือแนนซี่แนนซี่เป็นใคร สามีนะครับเขาเรียกว่าที่บ้านเขาฉายาพ่อปลาไหลนะครับพอบอกว่าอ๋อแนนซี่เหรอแนนซี่หมาเขาบอก ชื่อหมาพอดีที่ทำงานน่ะหมาหายหมาชื่อแนนซี่ก็เลยถ้าเกิดเจอหมาแนนซี่เนี่ยเจอเมื่อไหร่บอกให้บอกด้วยนะครับ ภรรยาก็แล้วไปพอสามีอธิบายให้ภรรยาเข้าใจภรรยาก็เชื่อนะครับ ก็ตอนเช้านะครับก็ภรรยาก็ทำอาหารให้สามีตามปกติก่อนไปทำงานนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังมาภรรยาก็วิ่งไปรับนะครับ พอรับเสร็จปุ๊บก็มาหาสามี นี่คุณ หมาคุณโทรมา มันจะชวนคุณไปกินข้าว
สปาเก็ตตี้หมูสับ
บ้านแตกเลยครับ นี่ปัญหาครอบครัวนี่คือเจอปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ บางทีก็มาเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสังคมอีกใช่ไหมทุกวันนี้ปัญหาสังคมผมว่าเป็นปัญหาโลกแตกนะ
นี่
เศรษฐกิจในสังคมปัจจุบันเนี้ยผมว่ามันแย่นะ
กินไหม
แต่ผมว่าถึงแย่ยังไงนะทุกวันนี้เราก็ถอยรถใหม่กันเยอะเนาะ รถลูกชิ้นปิ้ง รถก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยถอยกันมาเพียบเลยนะปัญหาเศรษฐกิจนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับบางทีก็มีปัญหาเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็คือปัญหาระดับประเทศสงครามไงนะครับสงครามหรือการฆ่ากันบ้างอะไรบ้างซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้เจอใช่ไหมครับ เมืองนอกบางทีเขาฆ่ากันแบบโหแบบ บางทีแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใช่ไหมครับแต่บ้านเรานี่ดีนะ ละฆ่าแบบสะอาด ฆ่าล้างครัวใช่ไหมครับคือแบบเช็ด อะไร นะครับ แต่ปัญหาเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราเกิดในปัจจุบันเนี่ยนะผมเชื่อว่ามันก็มีสาเหตุหลักๆนะครับเช่น เรื่องความกลัวนะครับ มันที่มันทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตส่วนตัวนะครับปัญหาที่เนื่องมาจากครอบครัวนะครับปัญหาที่มาจากชุมชนดังกล่าวนะครับปัญหามาจากสังคมหรือปัญหาระดับประเทศชาติเนี่ยผมว่าปัญหาเหล่านี้นะมันน่าจะมีสาเหตุเช่นเรื่องความกลัวนะครับ ความกลัวนะครับบางครั้งเราก็กลัวไม่กล้าจะทำอย่างง้นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นความกลัวในจิตใจทำให้เกิดปัญหาใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งนะ ความขี้เกียจนะครับ ผมว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะความขี้เกียจตัวผมเองผมก็ยังขี้เกียจเลยนะครับบางครั้งเราอยู่ใน comfort zone ใช่ไหมนะครับเราขี้เกียจไปหมดไม่อยากจะทำอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะถ้าเกิดใครอายุเกิน30 up เนี่ยสมัยก่อนทีวีนะถ้าใครจะเปลี่ยนช่องทีวีนี่คือสมัยนี้มีรีโมทใช่ไหมสมัยก่อนต้องไปหมุนนะครับไปหมุนเปลี่ยนหมุนไปหมุนมาหลุดติดมือมาอีกยังมีนะครับ
ไม่รู้จัก
ก็มันก็มี มันมีพัฒนาการนะบางทีนะผมอยู่บ้านนะปัจจุบันโทรทัศน์เราไม่มีหมุนแล้วนะเราก็มีเราสามารถนั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เปลี่ยนช่องได้ไม่กวาดจิ้ม ความขี้เกียจครับหรือแม้กระทั่งการผัดวันประกันพรุ่งพี่น้องเคยเป็นไหมถ้ายิ่งเราผัดวันประกันพรุ่งเยอะๆเนี่ยงานที่เราได้มามันก็เริ่มพอกหางหมูไปเรื่อยๆจนกลายเป็นพอกหางวัวนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนี่การผัดวันประกันพรุ่งหรือแม้กระทั่งเราท้อใช่ไหม เราท้อใจนะครับเราท้อมากๆนะครับไอ้ความท้อก็เป็นตัวบั่นทอนทำให้เกิดปัญหาได้นะครับแต่ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้นะ มันมีแนวทางนะครับแนวทางที่เราจะพลิกปัญหาเนี่ยนะครับให้มันกลายเป็นโอกาสเราเรียกว่าพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเผชิญปัญหาอย่างมีชัยชนะพี่น้องอยากฟังไหมครับ
เอเมน
อันแรกเลยครับนะครับเราต้องตระหนักว่า พระเจ้า มีแผนการ ที่ดีให้กับเรานะครับแขกผู้มีเกียรติครับทุกคนมานั่งที่นี่นะครับเป็นแผนการที่ดีของพระเจ้านะครับน้องโฮมนะครับเพื่อนน้องโฮมมานั่งที่นี่ถือว่าเป็นแผนการที่ดีของพระเจ้านะครับพระเจ้าบอกว่านะในพระคัมภีร์บอกว่าแผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า บางครั้งนะครับบางครั้งเราอาจจะเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ประสบอยู่แต่เชื่อว่าปัญหาที่เราประสบอยู่มันเป็นแผนการที่ดีเพื่อพระเจ้าจะนำไปสู่ความสำเร็จต่างหาก มีตัวอย่างในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับเขาบอกว่าพี่น้องจำเรื่องโยเซฟได้ไหมครับ โยเซฟเนี่ยนะครับ มีพี่น้องกี่คน ใครจำได้บ้าง
แปด
โยเซฟกี่คนนะครับ
10 คน 10 คน11
13
นับรวมโยเซฟไม่ได้
นับรวมโยเซฟเป็นกี่คนครับ
11 คน
นะจำไม่ได้กันแล้ว
โอ้ 13 เด้อ
ครับ เอาง่ายๆโยเซฟเป็นน้องค
ที่สองสุดท้องรองอ่ะ
นสุดท้องรองจาก
เบนยามิน
โยเซฟเนี่ยนะครับพี่ชายไม่ค่อยรัก
11ไม่ใช่
นะครับพี่ชายไม่ค่อยรักเพราะโยเซฟเนี่ยเป็นคนชอบฝันนะครับเป็นนักฝันและฝันแม่นด้วยนะในพระคัมภีร์นะครับในหนังสือพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับการที่พระเจ้าจะมาพูดด้วยเนี่ยนะมักจะมาพูดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องผ่านความฝันนะครับผ่านผู้เผยพระวจนะนะครับแล้วก็ผ่านเกี่ยวกับเรื่อง อูริมกับทูมิมอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง คนสมัยก่อนเชื่อเรื่องความฝันมากนะครับ ความฝันเนี่ยสามารถบอกเหตุการณ์ได้ แต่สมัยนี้นี่ฝันอาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้นะบางคนกินเยอะก็กลับไปฝันได้ใช่ป่ะนะครับคิดไปเรื่อยก็ไปฝันได้แต่สมัยก่อนเนี่ยสามารถ เอาความฝันนะครับไปตีอะไรหลายอย่างได้โยเซฟเคยฝันว่าพี่ชายทั้งหมดเนี่ยจะก้มกราบเขาครับพี่ชายไม่พอใจก็เลยคิดจะฆ่าโยเซฟจะฆ่าน้องตัวนี้
ซอกขนม
ดูเหตุการณ์ตอนนั้นโยเซฟเหมือนกับมีปัญหาเนาะพี่ก็ไม่รักจะฆ่าตัวเองด้วย
เอาวะ
นะครับเพื่อให้เรื่องสั้นลง
เอาวะ
พี่ชายก็แทนที่จะฆ่าเอาโยเซฟผลักตกไปในบ่อพอผลักตกไปในบ่อปุ๊บโยเซฟขึ้นมาได้ก็ถูกขายเป็นทาสที่อียิปต์อีกโยเซฟเป็นคนยิวนะครับพอถูกขายเป็นทาสอียิปต์ติดคุกอีกครับติดคุกที่อียิปต์อีกแต่ด้วยแผนการดังกล่าวดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ในชีวิตโยเซฟ ท้ายที่สุดพระเจ้ากลับยกชูคนที่อย่างเป็นโยเซฟเนี่ยกลายเป็นอภิรัฐมนตรีในประเทศอียิปต์ได้ ถ้าเปรียบเทียบสมัยประเทศตอนนี้ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี แผนการที่ดูเหมือนกับเลวร้ายในชีวิตโยเซฟพระเจ้ากลับพลิกวิกฤตสถานการณ์ให้โยเซฟ จากการตกเป็นทาสจากการโดนถูกพี่เกลียด พลิกวิกฤตกลายเป็นโอกาสเป็นแผนการที่ดีสำหรับพระเจ้าให้กับโยเซฟได้นะครับ ยังมีอีกนะครับแนวทางในการที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับหลายครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเจอปัญหาพระเจ้าบอกว่าเราน่าจะชื่นชมยินดีในพระเจ้า นะครับบางครั้งเราเจอปัญหานะครับเราก็น่าจะชื่นชมยินดีนะครับไม่ควรจะไปตื่นตระหนกกับสถานการณ์มากไปไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วยิ้มนะครับโอ้รถชนเว้ยยิ้มไม่ใช่นะครับแต่จะหมายความว่าเราควรจะชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้า มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับในพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ18บอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายเพื่อโฮมนะครับเพื่อคุณปุ้ยเพื่อน้องแพม นะครับ หลายครั้งนะครับหลายครั้งเราเจอสถานการณ์ที่แบบมันดูน่าจะหงุดหงิดอะนะครับแต่เราบางครั้งเราอาจจะตอบสนองแบบผิดๆตัวผมเองนะครับผมก็เคยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจะไปสอนพิเศษให้กับนักเรียนนะครับจะไปสอนเขียนแบบให้กับนักเรียนนักเรียนก็โทรมานะครับบอกว่าเส้นทางในการที่จะไปสอนบ้านเขาอยู่ตรงนี้ผมก็ขับรถหลงทางผมหลงมากแล้วเราก็หงุดหงิดอ่ะเราจะไปบ้านนักเรียนที่เราจะไปสอนพิเศษไม่ถูกนะครับเราก็หงุดหงิดมากๆก็ไปเจอคุณยายอยู่คนหนึ่งขับรถไปเนาะไปเจออยู่คุณยายอยู่คนหนึ่งผมก็ถามทางคุณยายครับถนนเนี่ยไปไหน คุณยายไม่ตอบครับ ผมก็หงุดหงิดอีก คุณยายถนนเนี่ยไปไหน คุณยายก็ค่อนจะโมโหผมนะเขาก็เหลียวหน้ามาผมถนนน่ะมันไปไหนหรอกแต่เองน่ะจะไปไหน มันเป็นอย่างนี้นี่เองคือเราหงุดหงิดไงแทนที่เราจะถามคุณยายดีว่าผมต้องการจะไปไหนบอกเป้าหมายแกใช่ไหมครับแกก็จะได้บอกผมเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ชื่นชมยินดีในสถานการณ์ปัญหาเราไปหงุดหงิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องแย่ๆได้ใช่ไหมครับ มีอีกเพื่อนผมเนาะ เขาเป็นครูสอนภาษาไทยครูไก่นะครับเพื่อนเป็นครูสอนภาษาไทยนะครับแล้วเขาก็หงุดหงิดกับนักเรียนนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขาออกข้อสอบกลางภาคให้กับนักเรียนนะครับภาษาไทยเป็นสุภาษิตนะเขาบอกไปว่า เขาเขียนคำถามไปว่ายิงปืนนัดเดียว มันต้องตอบอะไรครับเด็ก
ได้นกสองตัว
เขียนไปนะครับยิงปืนนัดเดียวแต่เด็กตอบว่าดังปั้ง ก็หงุดหงิดครับถ้ายิงปืนสองนัดดังปังปัง ก็ตลกอ่ะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือหลายครั้งเนี่ยเราเจอสถานการณ์ที่มันดูเหมือนแย่ๆเนี่ยเราควรจะชื่นชมยินดีกับสถานการณ์มากกว่าเอเมนนะครับ
เล่น
อีกอันครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอปัญหา บอกว่าพระเจ้าบอกว่าเราอย่ายอมแพ้ต่อปัญหา เราไม่ควรจะยอมแพ้ต่อปัญหา นะครับในพระธรรมยากอบนะครับพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ3ถึง4บอกว่า เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นจะทำให้เกิดความทรหดอดทนและจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดนะครับ เราต้องไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาหลายครั้งปัญหาอาจจะมากระทบชีวิตเราเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องธุรกิจอะไรหลายๆอย่าง ผมรู้จักมีโอกาสได้รู้จักครอบครัวหนึ่งครับเป็นคู่สามีภรรยาเขาเป็นหนี้20 ล้าน สามีเป็นหนี้20 ล้านทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และในวันรุ่งขึ้นจะต้องใช้หนี้ให้กับธนาคาร20 ล้าน สามีนะครับรู้ตัวว่าพรุ่งนี้เช้าต้องใช้หนี้ให้กับธนาคาร20 ล้านนอนไม่หลับ ยังไงก็นอนไม่หลับนะครับเที่ยงคืนก็นอนไม่หลับภรรยาหลับไปแล้วนะครับ สามีก็นอนไม่หลับตีสองก็นอนไม่หลับเพราะรู้ตัวว่า20 ล้านพรุ่งนี้ไม่มีเงินจะเอาไปจ่ายธนาคารไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนเป็นปัญหาหนักอกอยู่ในอกตลอดเวลา ตีสองผ่านไปภรรยาเห็นก็แบบโหแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมา นี่คุณเป็นอะไรภรรยาก็ถาม สามีก็ตอบว่าคุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ย พรุ่งนี้เช้าเราต้องใช้หนี้ให้กับธนาคาร20 ล้านไม่รู้จะเอาเงินมาที่ไหนไปให้กับธนาคาร ภรรยาก็บอกเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันช่วยคุณไปนอนเถอะเอาเบอร์นายธนาคารมาก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะโทรไปหา สามีก็เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับของนายธนาคารให้กับภรรยาภรรยาก็โทรไปหานายธนาคารตอนตี 2นะครับก็โทรไป สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นภรรยาของคุณสมศักดิ์ที่เป็นหนี้20 ล้านพรุ่งนี้จะไปใช้ให้กับคุณเขาบอกอ๋อใช่ครับผมเป็นนายธนาคารนัดกันแล้วแหละว่า 10 โมงเช้าจะเอาเงินมาชำระ20 ล้าน ภรรยาก็บอกว่าคุณสมศักดิ์ไม่มีหรอกค่ะแค่นี้นะคะฟัง คนนอนไม่หลับใครครับ นายธนาคารนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ คุณสมศักดิ์กับภรรยาหลับปุ๋ย นึกไม่ถึงว่าปัญหาเนี่ยนะครับสามารถโยกได้ โยกไปหานายธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ นายธนาคารนอนไม่หลับตี 4ก็นอนไม่หลับครับโอ้โหเอาวะเป็นไงเป็นกันหยิบโทรศัพท์โทรกลับไปหาภรรยา นี่คุณภรรยาคุณสมศักดิ์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะดิฉันภรรยาคุณสมศักดิ์เองค่ะ จะบอกว่าอันที่จริงเนี่ยเงิน20 ล้านคุณสมศักดิ์มีนะคะ ที่เขาไม่จ่ายเพราะเขาเอาเงินไปให้เมียน้อยค่ะ บ้านแตกครับไม่ได้นอนถึงเช้า อย่ายอมแพ้ต่อปัญหาปัญหามันย้ายกันได้ เราจะปัญหามาแบกไว้ในบ่าทำไมใช่ไหมขวัญใช่ไหมเราไม่ต้องเอาปัญหามาแบกไว้ในบ่าโยกย้ายปัญหาได้ครับ พี่น้องพอเรารู้ว่าพระเจ้าบอกเราแบบนี้นะครับมันยังมีอีกวิธีการนะครับอีก4วิธีการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระเยซูเพื่อจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้พระเยซูมาเป็นเพื่อนของเรามาช่วยกางร่มปัญหาให้กับเราได้อยากรู้ไหมครับมีวิธีการอะไรบ้าง
อยากรู้
ประการแรกครับวิธีการประการแรกนะครับก็คือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่14ข้อ26บอกว่า แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเราจะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่งและจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับหลังจากที่เราเชื่อพระเจ้าแขกผู้มีเกียรติครับถ้าเกิดเราเชื่อพระเยซูปุ๊บเนี่ยนะครับพระเยซูจะส่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่กับเรามาคอยนำหน้าชี้นำให้กับเราว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปมาเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆเรามาเป็นเพื่อนเรามากางร่มให้เรามาคอยปกป้องมรสุมแห่งปัญหาให้เรามากางร่มใบนั้นให้กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาช่วยเรานะครับ ประการที่2นะครับก็คือโดยพระวจนะนะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เหมือนพระเยซูนะอันที่2ก็คือโดยพระคัมภีร์นะครับโดยพระคัมภีร์วจนะก็คือพระคัมภีร์ พระคัมภีร์หลายครั้งเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหา หลายครั้งพระคัมภีร์บอกให้เราลองนิ่งไหม ลองนิ่งๆซะบ้าง เราเจอปัญหามากระทบหลายครั้งเราร้อนรนเราพยายามจะแก้ปัญหา มันก็ดูเหมือนเครียด มันก็ดูเหมือนกับแก้ปัญหาไม่ได้หลายคนมีปัญหาหนี้สินหลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายหลายคนมีปัญหาเรื่องครอบครัวพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์บอกว่าลองนิ่งไหมครับ ลองนิ่งสงบดูบ้างหลายครั้งการที่เราสงบเสียงของพระเจ้าอาจจะมาพูดกับเรา
อืม
พี่น้องครับที่ประเทศบราซิลเนี่ยนะครับ มีป่าเยอะเนาะนะครับมีป่าดงดิบเยอะมากนะครับที่เรารู้จักกันในนามป่าอะไรนะอเมซอนใช่ไหมครับป่าอเมซอนฆ่าชีวิตผู้คนไปเยอะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายนะครับเป็นเสือนะครับเป็นสิงห์เป็นจระเข้ต่างๆและสัตว์ร้ายหนึ่งในสัตว์ร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไปเยอะนะอีกอันหนึ่งก็คืองูเหลือม พี่น้องรู้จักงูเหลือมใช่ไหมครับตัวมันจะใหญ่ใช่ไหมครับ วิธีมันจะล่าเหยื่อมันทำยังไงครับ มันจะรัดใช่ไหมมันจะรัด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 แรงรัดของมันนี่นะครับหลายตันนะครับหลายตันต่อ1ตารางนิ้วนะครับ
อื
กระดูกเราไม่ใช่หักนะครับแหลกละเอียดนะครับ
ม อืม
จากนั้นมาทำไมครับ
อืม
มันจะงับแล้วก็จะกลืนกลืนงูเหลือมสามารถกลืนกวางได้เป็นตัวเป็นตัวนะครับ เขาวิจัยมาบอกว่า
อืม
ถ้าเราเจองูนะครับเราอย่าวิ่งหนี เราเจองูเราอย่าตกใจ เราเจองูเราอย่าไปกลัวมันถ้ายิ่งเราตกใจเรากลัวมันจะฉกและมันก็จะรัดและเราก็จะ
อืม
เสียชีวิต เขาวิจัยมาแล้วครับว่าถ้าเราเจองูเจอปัญหาแบบนี้นะเจองูเหลือมนะเจอมันที่ไหนนะให้นิ่งๆให้นิ่งๆและถือมีดไปอันหนึ่ง จริงๆครับนี่เขาวิจัยมาแล้วให้นิ่งๆให้นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆสนิทนะครับงูมันจะเลื้อยมางูเหลือมนะครับมันจะเลื้อยมา ลองนึกภาพนะครับเรานิ่งๆมันจะเลื้อยมาแล้วมันจะดมๆก่อนอาจจะดมๆตายหรือยังนะครับถ้าเรามีปฏิกิริยาต่อสู้มันจะฉกด้วยแรงงับของมันเนี่ยนะครับงับปุ๊บรัดปั๊บ เราจะเสียชีวิตและก็โดนมันกลืนกินทันที พี่น้องต้องนิ่งๆครับนอนนิ่งๆแล้วถือมีดไปอันหนึ่งนอนนิ่งๆมันจะค่อยๆดมดม ถ้ารู้ว่าเราไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบยังไงนะครับ มันก็จะเริ่มค่อยๆขยายปากนะครับ ขยายปากของมันขยายปากของมัน มันจะเริ่มนะครับเอาปากของมันมาที่เท้าเราก่อนนะครับแล้วค่อยๆคืบเข้ามาที่เท้าในขณะที่เรานอนนิ่งๆนะครับ
บีบอะไรอ่ะ ปักแท่ง
เอาเท้าเข้ามาที่ปากนะครับที่ปากพี่น้องก็นอนนิ่งๆนะครับไม่ต้องกดนอนนิ่งๆถือมีดไปอันหนึ่งนะครับมันจะเอาปากมันนะครับค่อยๆกลืนเท้าเราเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆผ่านไป1ชั่วโมงนะครับมันก็จะถึงประมาณสักหัวเข่านะครับพี่น้องก็ต้องนอนนิ่งๆนะครับอยู่เฉยๆนอนนิ่งๆห้ามทำอะไรนะครับ
บีบ
ผ่านไป3ชั่วโมงนะครับผ่านไป3ชั่วโมงนะครับ มันก็ค่อยๆขึ้นมานะครับตรงต้นขานะครับ ต้นขาพี่น้องนอนนิ่งๆนะครับ จะเหลือกตาดูมันหน่อยก็ได้นะครับ
มันเย็นไปไหม
ประมาณ5ชั่วโมงถัดไปพี่น้องต้องนอนนิ่งๆนะ
ขาดใจตายพอดี
5ชั่วโมงถัดไปปุ๊บนะครับมันจะเริ่มมาที่เอวตอนนั้นแหละครับพี่น้องใช้มีด ฟันที่ปากมันแล้วก็ลูดมันออกไป และพี่น้องจะรอด อันนี้เรื่องจริงครับเขาวิจัยมาแล้วการที่พี่น้องเจองูแบบนี้พี่น้องต้องนิ่งๆและถือมีดไว้อันหนึ่ง
จะนิ่ง
นะครับนอนนิ่งๆถือมีดไว้อันหนึ่ง
นิ่งๆแล้วไม่
ปล่อยมันไว้เฉยๆเปรียบเทียบเหมือนกับเจอปัญหาไงหลายครั้งเราเจอปัญหาเข้ามากระทบปุ๊บแล้วเราก็ไม่ยอม เราจะสู้กับมันเราไม่ได้นิ่ง บางครั้งการนิ่งความสงบสยบความเคลื่อนไหวได้ พี่น้องไม่นิ่งเนี่ยพระเจ้าก็พูดกับพี่น้องไม่ได้แต่พี่น้องนิ่งเนี่ยพี่น้องอยู่กับมันอยู่กับปัญหาและใช้ความคิดเอาพระวจนะมาใคร่ครวญพระเจ้าก็ช่วยเหลือได้ถ้าพี่น้องนิ่งก็คือพระวจนะ มีดก็คือพระวจนะที่พระเจ้าจะบอกอะไรกับพี่น้องเอเมนไหมครับ อันนี้คือประการที่2และประการที่3ครับ นะครับที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเหมือนพระเยซูให้เหมือนเพื่อนคนนั้นได้นะครับก็คือพระเจ้า อาจจะใช้คนอื่นมาเปลี่ยนเรานะครับ อาจจะใช้คนอื่นมาเปลี่ยนเรานะครับในพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่27ข้อ17 บอกว่า
มือฉันน่ะ เด็ก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหล็กลับเหล็กได้คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนได้นะครับเช่นกันนะครับเหล็กคนนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ในชีวิตพี่น้องอาจจะเป็นลูกก็ได้อาจจะเป็นปัญหาก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนที่ทำงานก็ได้มาขัดเกลาของเรานะครับและประการสุดท้ายนะครับ
เอาไหม
พระเจ้าจะทรงใช้ปัญหาความกดดันความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานมาเปลี่ยนเรา นะครับ ปัญหาเนี่ยนะครับมันสามารถช่วยให้เราแข็งแกร่งได้
เธอถือให้หน่อย
พี่น้องรู้จักปลาเทราไหมครับ
มือสั่น
รู้จักใช่ไหมฮะปลาเทราเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่
มือฉัน จับอันนี้หน่อย
มันจะไม่ชอบอยู่ที่หนาวครับมันจะชอบอยู่ที่น้ำอุ่นนะครับ ที่อเมริกานะครับที่นิวยอร์กเนี่ยเวลาเขาจะสั่งปลาเทราเนี่ย เพราะอเมริกาเนี่ยที่นิวยอร์กมันจะหนาวเนาะแต่ผมไม่เคยไปอเมริกานะครับ
ตั้งไว้
ที่อเมริกาที่นิวยอร์กเขาจะหนาวเวลาเขาสั่งปลาเทราเนี่ยเขาจะสั่งมาที่ สั่งจากประเทศ สั่งจากแคลิฟอร์เนียใส่รถคอนเทนเนอร์มาครับแล้วทีนี้ในการที่เขาสั่งปลาเทราจากแคลิฟอร์เนียมาที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับเนื่องจากแคลิฟอร์เนียจะอุ่นกว่า เขาต้องการปลาสดๆเขาต้องการปลาสดๆครับเขาจึงไม่ freeze ให้ปลาให้ตายและส่งทางเครื่องบินมาเพราะมันจะไม่อร่อยเขาต้องการให้ปลามีชีวิตครับเขาจึงเอาปลาใส่กระชังในตู้คอนเทนเนอร์ปลาเทราเนี่ยนะครับมาที่ นิวยอร์กนะครับโดยทางรถและเป็นปลาอยู่ในกระชังเวลามันมาถึงเนี่ยนะครับ คือมันต้อง ระยะทางประมาณ 3,000 กว่าไมล์ครับการเดินทางประมาณ7วันนะ 3,000 กว่าไมล์ปลามันมีหลายกระชัง ปลาเนี่ยนะครับพอมาถึงที่หมายที่นิวยอร์กปุ๊บเนี่ย ปลาหลายกระชังแล้วก็หลายตัวเสียชีวิตครับตาย แต่ทีนี้มีพ่อค้าเขาไปเจอกระชังกระชังหนึ่ง ปลาเท้าที่อยู่ในกระชังเนี้ยไม่เป็นอะไรเลยและแข็งแรงด้วย เพราะเอ๊ะก็ทำไมปลากระชังอื่นมันตายหมดเพราะเดินทางมาไกลแต่ปลากระชังนี้ถึงไม่เป็นอะไร ปรากฏว่าปลากระชังนี้ปลาเท้ากระชังเนี้ย ที่แข็งแรงก็เพราะว่า มีปลาดุกครับ มีปลาดุกทะเลอยู่ด้วยนี่เรื่องจริงครับปลาดุกทะเลเนี่ยนะครับมันมีแง่ง แล้วมันชอบไล่แยกปลาเท้าไล่แยกปลาเท้าตลอดแยกตลอด7 วัน 7 คืน ยักษ์พูดผิด ไล่ยักษ์ปลาเท้านะครับตลอด7 วันปลาเท้ามันก็หนี ทำให้มันแข็งแรง พี่น้องครับถ้าเปรียบเทียบถึงปัญหาและความกดดัน อะไรคือกระชังชีวิตของพี่น้องตอนนี้ อะไรคือปลาดุกแห่งปัญหาของพี่น้องตอนนี้ที่มาคอยยักษ์หรือว่าแยกนะครับยักษ์พี่น้องตอนนี้พี่น้องลองดูครับพระเจ้าอาจจะใช้ปัญหาตรงนี้มาไล่ยักษ์พี่น้องให้พี่น้องมีความแข็งแกร่งก็ได้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราเอเมนไหมครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าในเวลานี้นะครับพระเยซูเป็นเพื่อนที่แสนดีของเราพระเยซูอยากจะให้เราเข้ามาหาพระองค์พระเยซูต้องการเป็นเพื่อนที่จะคอยกางร่มปกป้องปัญหาให้กับเราหลายครั้งมือสองมือเราต่อสู้กับปัญหาเจอสายฝนแห่งปัญหาเต็มมาไปหมดมือสองมือไม่สามารถจะหยิบร่มได้แล้วเพราะต้องคอยต่อสู้กับปัญหาพระเยซูต้องการเป็นคนนั้นครับต้องการเป็นคนที่อยากจะกางร่มต้องการจะกางร่มปกป้องสายฝนแห่งปัญหาให้กับพี่น้องพี่น้องต้องการแล้วหรือยังแขกผู้มีเกียรติต้องการแล้วหรือยังอยากให้พระเยซูมาเป็นเพื่อน มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาไถ่ความผิดความบาปมาปกป้องมาแก้ไขปัญหาให้แล้วหรือยังเราสามารถเชิญพระเยซูมาแก้ไขปัญหามาเป็นเพื่อนมากางร่มให้เราได้ง่ายๆเอเมนไหมครับเอเมนนะครับก็ในเวลานี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับอยากให้พี่น้อง